สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ออกมาใส่ปุ๋ยมันฮะ มันได้สองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนเนาะ ฝนมันตกออกมาก็ เห็นมันชุ่มดีก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่มันฮะ วันนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศการใส่ปุ๋ยมาให้ดูนะครับ ว่ามันผมโตขนาดไหนแล้ว นะ ฝนตกสองวันแล้วครับ เมื่อคืนก็ตก วันนี้ก็ตก ก็ดูรู้สึกว่าดินมันชุ่มดีก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่มันนะ ก็เดี๋ยวพาไปดูครับว่าต้นมันผมตัวโตขนาดไหนนะ เนี่ยปุ๋ยเรานะครับ วันนี้เอามา รู้สึกว่าเจ็ดกระสอบเนาะ ก็จะใส่ปุ๋ยมันทางนี้ ใส่ทางใต้ทางทาง ทางรถเนี่ยลงไป ใส่ลงไปจนสุดนู่นเลย เทียงนาน้อย แล้วก็จะขึ้นไปใส่แปลงนู่นอีกครับ แปลงนู่นเขียวๆนู่นนะฮะ ยังใส่ไม่เสร็จนะ พามาดูต้นมันนะครับ ต้นขนาดไหนแล้ว ไปไปใส่ปุ๋ยมันกันดีกว่าครับ เกษตรกรอย่างนี้ครับ เตรียมปุ๋ยเสร็จแล้วครับ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยมงกุฎนะครับ ปุ๋ยตามงกุฎ ปีนี้ปุ๋ยแพงมากครับ ซื้อปุ๋ยใส่มันกันแทบไม่ไหวเลย ราคาแพงแพงมันก็ วัตถุดิบของเกษตรกรก็ถูกลงถูกลง เพราะว่าอุปกรณ์การทำไร่ทำนานี่แพงขึ้นแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาเนาะ ก็ช่วยช่วยกันหน่อยนะครับ ผู้ที่ดูแลครับ ดูแล ราคา ปุ๋ยราคานี่ผมหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะ ทำกันไม่ไหวเนาะ ไปเราไปใส่ปุ๋ยกันดีกว่า โอ้แต่ ใส่อุปกรณ์กันแดดนะฮะ แดดทุกวันนี้ก็ร้อนนะ อันตรายด้วยครับ ยู วี ยู วี รู้สึกว่าจะเข้มข้นเหลือเกิน เดี๋ยวมัดอันนี้ใหม่ก่อน ระยะมันยังไม่ได้ เตรียมปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยมันกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวถ่ายไปเก็บบรรยากาศการใส่ปุ๋ยให้ดูนะครับ อีกสักครู่ ฮะ ใส่ปุ๋ยมัน เฮ้ยนิ่มว่ะ พักเหนื่อยก่อนนะ ลมเย็นดีมากเลย มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา เมฆดำมาแล้วฝนจะตกอีกหรือเปล่าในช่วงบ่ายเนาะ อากาศดีจังเลย ลมเย็นนะครับ เมื่อกี้ยังร้อนๆ อันนี้ได้ลมมาช่วยก็ค่อยช่วยหน่อยนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ มันโตแล้ว ใกล้สามเดือนแล้วเนี่ย ลมเย็นเย็น เสร็จตรงนี้ก็จะไปแปลงนู้นนะครับ แปลงหัวนานู่น รอบบ่าย ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ข้ามมาฝั่งนี้ละ ร้อนมาก แดดวันนี้มันร้อนจริงร้อนจนแบบ แสบผิวหนัง โอ้ร้อนมากๆครับ เมฆ ตอนนั้นก็ครึ้มๆตอนเช้าแต่ว่าอากาศดี ตอนบ่ายมาโอ้ย จะไหม้ให้ได้เลย ผมไม่ดูบรรยากาศไร่นี้นะ มันผมเป็นยังไงบ้าง อ่า โตแล้วครับ แต่ว่าขยะ เพิ่งปราบหญ้าไปเมื่อ ต้นเดือนที่แล้วขึ้นอีกแล้ว หญ้าเยอะมาก เดี๋ยวหาวิธีกำจัดมันก่อน โอ้ย มือไม้สั่นหมดแล้วเหนื่อย ทั้งร้อนแดด นะเมื่อเช้าอยู่ฝั่งนู้นครับเมื่อเช้า เช้าอยู่ไร่นู้นอยู่ รอบบ่ายมาอยู่ไร่นี้แหละ ร้อนมากๆครับร้อนมากๆ อีกสักครู่นะถึงจะได้กลับ ใส่ปุ๋ยให้มันเสร็จก่อน